เออ โทรศัพท์ไม่เล่นคุยก็ไม่คุยน้อยอ่ะ ลองดูสิ
<chuckles> ทุกคนต้องมีสายใยกรรมที่ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมหลวงตา
ทั้งดีและไม่ดี
เอาเอาว่าเรื่องไม่ดีเนี่ย ทีนี้เราจะทำยังไงให้เราตัดได้
ไม่ยากอะไรสุ
ไม่อยากให้มันมาถึงเรานะหลวงตา
ยากโคตรง่ายเลย พอนึกถึงทางโลกก็กลับมาดิ
อ่า
อย่าไปอยู่นาน ถ้าอยู่นานมันก็สายใยมันก็มาเรื่อยๆอ่ะ อย่างความกังวลเป็นทุกข์เนี่ยคิดบ่อยๆมาไหม
ครับ
ถ้าเราตัดมาอยู่กับจักรพรรดินะนะโมพุทธายะหลวงปู่นะเต้นไปด้วยก็ได้
มีความสุขนะทำให้เป็นปกติธรรมชาติ
ใช่ไหม ต้องการให้หนีจากสายใยตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันก็ทำยังไงก็ได้ให้มันห่างจากตรงนั้น
อืม เหมือนกรรมมันรอส่งผลตลอด
ถูก
แต่เราเพิ่มบุญไปเรื่อยๆ
ถูก
เรื่อยๆ และห่างไปเรื่อยๆ
ถูก
แต่กรรมมันยังอยู่
อยู่
แต่มัน
ทั้งดีและไม่ดีอยู่
อ่า
เราเป็นตัวนำมา
เราเป็นตัวนำ
ตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะ
ครับ
ไม่สังเกตว่าเราไปไหนเนี่ย เราเคยมีในอดีตนะ เห็นปั๊บเนี่ยเรารู้เลยมันทำไม่ถูกตรงอย่างนี้ มันรู้ได้ไงอ่ะคืออดีตนั่นแหละ ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยเหมือนเด็กเกิดมาทำไมมันสวดมนต์ได้เลยอ่ะ
อืม โอ้
สองปีสามปีสวดมนต์ได้เลยอ่ะมันไม่ใช่สวดมาจากท้องเนี่ย สวดมาจากอดีต ที่มัน memory มันทุกไว้
ครับ
พอมาถึงมันเห็นเสียงมันก็สวดได้เลยไง
อืม อาจจะบวชแล้วก็เสียชีวิตมรณภาพ
ไปได้เลยปัจจุบัน
ตายปุ๊บเกิดเลย
ถูก
อ๋อ
แต่นี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัว ที่เขาจะไปข้างหน้า
ครับ
เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคืออนาคตถ้าเขาฝึกปัจจุบันไปเรื่อยๆเขาก็ต้องบวชแน่นอน
อ่า
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าปัจจุบันเขาไปติดวัตถุ ถามว่าลืมไหม
อืม
ลืมไปเลย
โอกาสลืมสูงครับ
เหมือนเด็กที่มาที่ถ้ำเมื่อก่อนเนี่ย บวชทุกปี เดี๋ยวนี้หายไปเลย
ครับ
เพราะอะไรวัตถุดึงไปไง
แต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะหลวงตา คือเด็กบางคนเนี่ย ตอนเด็กๆไม่ได้สนใจธรรมะเลยนะ แต่พอถึงจุดเปลี่ยนช่วงวัยรุ่นหรือวัยกลางคน กลับได้เข้ามาสมมติมาบวชแล้วก็อยู่ได้ยาวเลย
ถูก
อันนี้หมาย
เพราะเขามี memory ไว้ในอดีตตอนเด็กๆเนี่ยจำไม่ได้
อืม ครับ
พอมาเริ่มสวดนะเริ่มละเพราะปัจจุบันมันจะดึงเหมือนพระพุทธเจ้าถ้าถ้าเห็นท่านก็ จำได้เลยใช่ไหม นี้ท่านไม่เห็นท่านก็
อ๋อ
ยังเป็นกษัตริย์อยู่งั้นน่ะ
เพราะขนาดพระพุทธเจ้ายังต้องใช้เวลา ยี่สิบเก้า ปี
ถูก
กว่าจะ
ถูก
อืม
พอท่านเห็นเอ้า คนเกิดแก่เจ็บตายนักบวชเนี่ยพอท่านเห็นปั๊บไปสักนึกพอนึกเนี่ยนึกบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยอดีตมาไหม
ครับ มา
มา จำเป็นต้องบวช ปัจจุบันคืออดีตไง การกระทำปัจจุบันคืออนาคตไงมันก็ไล่ๆกันไปอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันวัฏจักรวัฏวนไง
อืม
ทำชาตินี้ก็ไปกินชาติหน้านู้นนะ
กินชาตินี้ไม่ได้เหรอ
ได้อยู่โดยการอธิษฐานเอา
อ้าว
เพื่อเป็นประโยชน์
แบบเบิกมาใช้ก่อนตอนนี้ขัดสนอะไรเงี้ย
โอดีไง โอดีแบบแบงค์อะ
<laughs>
โอดีกรรมเราเนี่ยทำมาวันละบาทบาทสองบาทสามบาทไปวันละไปเรื่อยๆพอปีนึงก็เยอะนะ
ครับ
ก็อธิษฐานโอดีมา
อืม
เอาของเราเนี่ยมาใช้
ครับ
แล้วก็คืนไป
ครับ เราจำเป็นต้องไปฝึกในที่ที่มันสมมุติว่า เอาอย่างป่าช้าอย่างเงี้ยหลวงตา
มันก็น่าไปฝึกนะตุ๊เราจะได้รู้ว่าผีมีจริงไหม
ต้อง
ป่าช้ามันไม่มีผีหรอกตุ๊ คนไม่ได้ตายในป่าช้าหรอกคนตายที่อื่นมาเผาที่นั่น
แต่มันน่ากลัวนะ
<laughs> มันก็มีผีทุกที่มีทุกที่แหละ ที่ไหนมีคนมันก็มีผีแหละ
ครับ
แต่ผีมันก็มีระดับหยาบไปถึงละเอียดนู่นแหละ
อ่า
หยาบกับพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายหยาบสุดๆ
เอาพวกหยาบๆที่มันอยู่มันจะไปอยู่ด้วยกันเนี่ยหลวงตา
อืมบางทีก็ไปไปตามอยู่กับเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายน่ะ ตามสี่แยกตามที่เขามีศาลนั่นแหละ
สารครับอืม
ใช่ โลกวิญญาณมันไปจากมนุษย์ ตอนที่หลวงตาฝึกอะ ผีสารพัดผีในประเทศไทยมาจากมนุษย์ทั้งนั้นนะ จะเป็นผีกองกอยจะผีอะไรที่มีไส้อะไรพวกเนี้ยผีกระหังผีอะไรพวกเนี้ยมาจากมนุษย์ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ สือ ครับ
มนุษย์เนี่ยเป็นตัวเรียนตัวฝึกตัวนั่นน่ะตายไปก็อยู่ในภูมินั่นแหละ
อ๋อ อ้าวอย่างนี้หลวงตาแล้วคนแรกที่เขาฝึกเนี่ยหลวงตา
มันก็ต่อคนที่สองไปนะ
เขาเอามาจาก เอามาจากไหนอะ แบบกระสือคนแรกเนี่ย
มา มาจากการคิดของมนุษย์
อ๋อ
ตอนภพชาติที่เขาเกิดนั่นแหละ เขาต้องการให้คนติดคนหลงคนรักอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม
หรือมันก็ชอบกินของดิบของอะไรพวกเนี้ย เหมือนคนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางคนก็กินดิบมาตุ
กินดิบอ่ะ
ดิบ สุกไม่กินนะ มันตายแล้วมันไปไหนอ่ะ
ครับ
มันก็ไปกินดิบเหมือนแหละ
อ่า
อ่าก็ถูกแล้ว <laughs> ไม่ต้องอ้าไปดูเลยยุคนี้มองเห็นชัดๆแต่ยุคนี้มันยุคดีกึ่งๆกลางๆอ่ะ ดีสุดๆแล้วเลวสุดๆแล้วยุคนี้ สามารถจะศึกษา มนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดตามจริงๆได้เลยอ่ะ
ครับน่าจะอร่อยนะซอยจุอะไรที่เขากินกันนะนะ
โอ้โห มัน มนุษย์บางคนมันกินตายครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งอ่ะมันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละ ก็มนุษย์อ่ะเขารู้อยู่แล้ว
มนุษย์เนี่ยทำได้ทุกอย่างนะครับ
ใช่ ตามความพอใจ ความพอใจความยินดีไง
อ๋อ
จะไปไหนอะโลกทั้งสามมันหนีไม่พ้นหรอกตุ
ครับ
มันไปเกิดที่ไหนอะ บางคนบอกโอ้ยตายแล้วศูนย์ไม่จริงพิสูจน์ได้
อืม
พุทธศาสตร์เนี่ยพิสูจน์ได้ทุกเรื่องแหละ ไม่ต้องไปคุยกันไม่ใช่
เพราะคนที่เขาคิดสั้นหนีปัญหาโดยการฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยครับ
<laughs> มันมี จากปัจจุบันหรือจากอดีต
ครับ
ปัจจุบันคือผิดหวัง
ครับ
อดีตคือเคยทำมา
อ๋ออดีตจะเคยฆ่าตัวตายมาแล้ว
ถูก
มีเชื้อความคิดนั้นปัจจุบันเจอความผิดหวัง
ถูก ลิมิตเดียวกันน่ะ
ก็ฆ่าตัวตายใหม่
ก็ไปตายเหมือนเดิม
อ๋อ คนฆ่าตัวตายต้องอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน
เออตามอายุไขนะทุก ถ้าเขาอายุหกสิบตายสักห้าสิบก็เหลือสิบปี
ครับ
สิบปีเนี่ยก็เอาห้าสิบคูณเข้าไป นับอายุทิพย์
อืม
นับมนุษย์วิญญาณไม่ใช่นับมนุษย์มนุษย์นะไม่ใช่
ครับ
ใช่นะไม่ใช่
อ๋อ และพวกผีเด็กอะครับหลวงตา
ผีเด็กก็เหมือนกัน มันตกภูมิ
ครับ
ยังยังไม่โตเลยตายก่อนนะ
อืม มันมีสองอย่างคือ
เทว เทวดากับพรหมไม่มีมีเด็กทุก
ครับ ไม่มีเด็ก
ไม่มี เทวดาหรือพรหมทั้งหมดอายุสิบหกทั้งนั้นแหละ
ครับ
ตายกับสิบหกเกิดกับสิบหก ไม่มีแก่เทวดาแก่ไม่มี
ไม่มีฮะ
มีมนุษย์นี่นะแก่ มนุษย์แก่ก็จริงนะแต่ถามว่าคนแก่เนี่ยอายุเท่าไหร่สิบหกฮะ แต่ธาตุมันไม่ไป
ใจเรายังไม่แก่ฮะ
ใจมันสิบหกแต่ธาตุมันไม่ไป
<laughs>
ก็ถูกแล้วไง
อืมใจยังสาวอยู่ตลอดเวลา
เออ
ครับ
สาวขึ้นสาวลงนั่น
อ๋อสาวบันได
ใช่
<laughs> อืม เพราะอย่างเด็กที่ตายก็มีสองอย่างคือเจตนาคือโดนฆ่ากับอีกอันหนึ่งคือหลุดไปตามธรรมชาติเนี่ย
ตามกรรม
ตามกรรม
เด็กก็มีกรรม
ครับ
บางคน พอแท้งมันก็เกิดเลย แต่ไปฆ่าเขาเนี่ยบางทีมันมันอายุยังอยู่
อืม
มันก็มันก็อาฆาตแหละ
ครับ
แต่ภาพยังอยู่นะตุ๊ ภาพยังอยู่เพราะนั้นหมอดูบางคนก็ถึงไม่เข้าใจดูเห็นภาพว่าเฮ้ยทำแท้งจริงๆมันไปเกิดแล้วแต่ภาพยังอยู่ภาพไม่เคลื่อนไหว
ครับ
ถ้าภาพเคลื่อนไหวนะโอเคเด็กยังอยู่นะตุ๊
ครับ การที่เราทำให้คนสวดมนต์ได้หลายๆคนหรือมีคนมาถามแล้วก็แนะนำให้เขาสวดแล้วเขาก็ไปสวดของเขาเองเนี่ย เหมือนเราเป็นจุดเริ่มต้น
เราแนะนำ เราแนะนำเขาได้นะ
ครับ
บางคนอดีตเขามีพื้นฐานนะ เขาอาจจะไปก่อนเราอีกนะ
หมายถึงว่า
เพราะปัจจุบันมันดึงอดีตแล้วทุก
ไปไกลเร็วกว่าเรานะ
เขาเข้าใจนะ
ครับ
เออเราเนี่ยบอกเขาไปแล้วแต่เรายังไม่ได้บวชเลยพอเราบอกเขาไปหลายคนบางคนบวชไปไหนต่อไหนแล้ว
คนบอกเหมือนเดิม
เหมือนอยู่เดิมอะ แล้วก็บอกไปเรื่อยๆ
เน้นเก็บบุญหา downline ฮะ หา downline บอกให้คนไปสวดแล้วเราก็นั่งรับนะ
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ได้ไหมครับมันก็
ก็ได้อยู่นะพูดถึง
แต่ใครทำใครก็ได้นะพูดถึงแล้ว
เอา โหมัน มันให้ใครไม่ได้หรอกความรู้ศีลสมาธิและปัญญาเนี่ยต้องฝึกเอง
ต้องฝึกเอง
ฝึกเองฮะ อยากรู้อะไรก็ฝึกเองท่านบอกหลวงพ่อท่านบอกข้าก็สอนเองไงเนี่ยสวดมนต์ไป เองสวดไม่หยุดเองก็ค่อยๆรู้ไปนี่แหละท่านว่า
อืม
ไม่ใช่รู้เลยหรอก
ครับ
ค่อยรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย ชาตินี้ก็เอาแค่นี้ชาติต่อไปเอาเยอะๆหน่อย
ครับ
หรือไม่ไม่เกิดก็ก็จะรู้อยู่ กำลังจิตพอมีก็ตัดภพชาติไปเลยท่านบอก
ครับ เขาบอกว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่มีคู่ถือว่าเป็นคนมีบุญจริงไหมครับนะ
อธิษฐานไว้บางคน
<laughs>
เบื่อ
เบื่อ
ลูกก็เยอะอะไรก็เยอะรำคาญในชาติก่อนนู่นไง ก็เบื่อไงเบื่อก็ไม่รู้ว่า
อ่า
คือความไม่รู้เนี่ยทำให้เขาอธิษฐาน
ครับ
เกิดชาติไหนหนไหนถ้ามีขออย่าได้มีผัวเลยอย่าให้มีลูกอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> อ๋อ
หรือไม่ก็โดนผิดหวังมานะ
อ๋อ
ก็เลย เหมือนกับยาย ไอ้ไอ้สามผิวนั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหม อธิษฐานนะเกิดชาติไหนขอให้สามผิวเกิดชาตินี้อธิษฐานย้ำไปเรื่อยๆทำบุญอะไรก็ตามอธิษฐานอย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้ยเกิดมามันไม่ ไม่ได้ตามที่อธิษฐานเป็นไปไม่ได้หรอกฮะ
อืม
เพราะเจาะจงไง
ครับ
เจาะจงยาวอย่างเนี้ย แต่หลวงตาเนี่ยไม่ได้เจาะจงอย่างนั้นเจาะจงเป็น พุทธะไง
ครับ
อย่างเดียวเลย
อ๋อ
เวลาทำบุญอะไรไม่ได้ต้องการหล่อไม่ต้องการ อะไรทั้งนั้นต้องการอยากสัพพัญญูญาณอะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับ เพราะเขาบอกทุกครั้งที่มีความรักมันมีแต่ความทุกข์ก็เลยไม่อยากมีความรักรักใครแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห ทำไมหน่อมแนมเหลือเกิน
<laughs> หน่อมแนม
ความรักไม่ใช่ความทุกข์มันคนละคลื่น
อ๋อ
ใช่ไหม
หน่อม
เออมันคนละคลื่นรักก็คือรัก
ครับ
ทุกข์ก็คือทุกข์ เออเรารักเขาเนี่ยมันจะไปไหนก็ไปเลยฉันยังรักเธออยู่นะจ๊ะก็จบแล้ว
อ๋อไม่ใช่เด็กๆนะฮะ
เออ
วันนี้มีศัพท์ใหม่หน่อมแนมนะ
ใช่ <laughs> น้องแนว เอ้า พระทำไมทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เราเป็นทุกข์เราคิดถึงทุกข์เนี่ยเขาไปแล้วเขาทุกข์กับเราไหมเอา
เขาก็ไปมีความสุขแล้ว
เอาเขาถูกแล้วล่ะ เออเขาจะไปทุกข์กับเราทำไมนะเราเนี่ยอมทุกข์อยู่ตลอดนะ
อ๋อ ถ้ารักจริงๆเราก็ต้องอยากให้คนนั้นน่ะมีความสุข
รักทุกคน ถูก
อืม
ต้องแผ่ให้เขา
ครับ
ไปดีนะ